สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับศักยภาพบุคลากรให้ใช้เสียงอย่างมีคุณภาพค่ะ บรรยากาศข้องเหล็กว่านะคะดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการกระจายเสียงให้สามารถใช้เสียงเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีคุณภาพโดยมีบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการกระจายเสียงรวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าว่าเจ็ดสิบคนเข้ารวมค่ะ
ครับการอบรมก็มีกิจกรรมเยอะๆตรงกิจกรรมนะครับคือการบรรยายถ่ายทอดประสบการณ์จากผีสู่นองนะครับนะโดยทางด้านของนางพิทยาเมืองเนาอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เราเลยครับมาบรรยายนะครับและการบรรยายพิเศษนะครับเรื่องการใช้ภาษาการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพโดยนายสุรินทร์รักษาแก้วนะครับนะ อดีตเนี่ยก็ท่านเคยเป็นไล่ตำแหน่งของกรมประชาสัมพันธ์เรานะครับเคยเป็นผู้ประกาศกันพร้อมทั้งฝึกทักษะการออกเสียงภาษาไทยที่ถูกต้องอักขระวิธีรวมทั้งสร้างความมั่นใจในตนเองการรักษาอัตลักษณ์นะครับด้านการกระจายเสียงอันทรงคุณค่าของกรมประชาสัมพันธ์และก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับในการดึงดูดประชาชนเปิดรับติดตามข่าวสารของกรมประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
อืม